นี่ครับ มันจะมีรอยผ่าเห็นไหม เนี่ยรอยเนี้ย รอยผ่า แล้วก็ มีรอยผ่าจุดเดียวนะครับ ผ่าเพื่อเอาไฟลงนะครับ เอาไฟลงมาข้างล่าง ผ่านสายไฟตรงนี้นะครับ เพื่อไปอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้เป็นแผงขนาด 300 วัตต์ อันนี้ครับ นี่ต่อเข้านี่ แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนี้นะครับ แผงขนาด 300 วัตต์นะ นี่ 300 วัตต์ 43 โวลต์ <coughs> สูงสุด 43 โวลต์ ต่ำสุดคือ 36 นะครับ อันนี้ไม่มี MPPT นะ ไม่ได้ชาร์จ ไม่ได้ใช้ MPPT อันนี้จะใช้กับปั๊มน้ำ 250 วัตต์นะครับ 1 นิ้ว ก็สามารถ ใช้กระแสอยู่ที่ 16 โวลต์น้อยลงนะครับ แอมป์จะเพิ่มขึ้นนะ แอมป์มันจะเพิ่มขึ้นโวลต์มันจะน้อยลง แต่ว่าปัญหาของการต่ออย่างนี้นะครับ โวลต์มันจะลดลงครึ่งหนึ่งนะ ปัญหาคือโวลต์ลดลงครึ่งหนึ่ง แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยก็คือแอมป์จะสูงขึ้นก็จริงนะครับแต่สมมุติว่า แอมป์มันได้ที่ 8 แอมป์ใช่ไหม แอมป์มันได้ที่ 8 แอมป์นะครับ 8.3 นะครับ 8.3 หรือแอมป์ได้ที่ 8 แอมป์นั่นแหละนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 16 แอมป์นะครับ สามารถใช้งานได้ 16 แอมป์ พอเอาไปต่อกับเจ้านี่ ถ้าเกิดว่าโวลต์มันอยู่ประมาณ โวลต์จะได้ 18 โวลต์ อ่ะ โวลต์ของมันมันจะออกมาที่ 18 โวลต์ครับ นี่คือข้อเสียนะครับ ถ้าเอาไปเทียบกับตัวของอะไรนะ อ่ะ มันไม่ไปแล้วแหละ ถ้าเอาไปเทียบกับตัวของโซลาร์เซลล์ปกติที่เขาผลิต โวลต์ได้ 22 โวลต์นะ คือโวลต์ที่ 22 โวลต์เนี่ยถ้าเกิดเราเอามาต่อ ground หรืออนุกรมกันเนี่ย จะมีปัญหาทันทีนะครับ แผงนี้จะ โดนแผงอื่นกินนะครับ มันจะโดนแผงอื่นกินอ่ะเพราะโวลต์มันน้อยกว่าไง ถ้าเกิดว่าเอาไปต่ออนุกรมครับ อย่างเช่นเพิ่มโวลต์อย่างเงี้ย ก็มีข้อเสียอีก <laughs> ก็มีข้อเสียอีกเช่นกันครับ คือคอขวดนะครับ แผงอื่นอ่ะ แผงอื่นอาจจะเป็นคอขวดสำหรับมันครับ ตัวมันเองไม่ใช่คอขวด แต่แผงอื่นจะเป็นคอขวด สมมุติแผงอื่นมันได้แค่ 7 แอมป์ใช่ไหมแผงอื่นมันได้7ถึง8แอมป์เหมือนกันนะครับ แต่พอเอาตัวนี้ไปต่อใส่ปุ๊บ แอมป์มันจะผลิตได้ 7 แอมป์ 8 แอมป์เหมือนกันนะครับ ถ้าเอาไปต่อใส่ MPPT ข้อเสียก็จะมีอีกครับ ก็คือ MPPT จะมองเห็นแค่ 7 แอมป์ครับ แล้วโวลต์ก็จะตายตัวอยู่ที่ 18 แผง 250 วัตต์นะครับ ไอ้ตัวเนี้ย แผงเนี้ยนะครับ ผลิตโวลต์ได้อยู่ที่ 30เหรอ เฮ้ย 30 โวลต์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันผลิตได้ 30 โวลต์นะครับ คือผ่าแผงมาตรงจุดนั้นนะครับ ตรงจุดที่เราเห็นนั่นแหละ เนี่ยเห็นไหม ผ่าแผงแล้วก็โยงมานี่ มันจะได้ 15 โวลต์ครับ ดังนั้นนะตอนเวลาต่อเข้า PWM นะครับ มันจะไม่ทำร้าย PWM ซึ่งข้อดีของการผ่าแผงก็มี แต่ข้อเสียก็คือแบตเตอรี่วางไว้ไกลไม่ได้ <laughs> วางไว้ไกลไม่ได้ ส่งสายไฟออกไปไกลนู่นไปถึงนู่นอ่ะไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นไฟขาใช้นะ ไฟใช้จากแบตเนี่ย ไฟออกจากแบตแล้วก็ตรงไปนู่นนะครับ เอออันนี้คือไฟขาใช้ อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับของการผ่าแผง จะมีข้อเสียตรงที่ แอมป์มันจะเกินครับ ตอนเวลาที่เราต่อเป็น ground ขึ้นมาแล้วแอมป์มันจะขึ้นเป็น 16 แอมป์เหมือนที่เราเคยพูดเอาไว้นะครับ ต้นคลิปว่าคอขวดของแอมป์นั่นเอง เราจะเห็นว่าคอขวดของแอมป์เป็นยังไงนะครับ ตัวนี้แต่สายไฟเนี่ย มันจะรับได้ถึง 16 แอมป์หรือเปล่า อันนี้ก็ไปลุ้นกันอีกทีนะครับ เพราะว่าปกติผมเคยใช้ถึง 16 แอมป์แต่พอเวลาส่งไกลๆแล้วมันตก เนาะจะเห็นได้ชัดว่ามันตกนะครับ ดังนั้นนะส่งแอมป์ต่ำโวลต์สูงจะดีกว่าเลยนะดังนั้นนะแต่ใช้ได้สำหรับ MPPT นะแต่ PWM เนี่ยอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย ก็สบายนะครับ อันนี้คือเคสการผ่าแผงใช่ไหม เคสการผ่าแผงแล้วมันดีหรือเปล่านะครับ
วงจร PWM ไม่สามารถต่อไกลได้ เพราะว่ามันไม่มีวงจร step down นะครับ
เห็นไหมครับ <laughs> เห็นไหมครับ 66 โวลต์ จริงๆ 80 โวลต์นะครับ แต่ว่าเนี่ยมันส่งตรงไปเข้า MPPT แล้ว โอเค เราขึ้นมาถึงแล้ว แดดค่อนข้างแรง ตอนนี้กระแสแอมป์ที่เกิดขึ้นคือ 5 แอมป์นะครับ 5-6 แอมป์ เอามาชาร์จและส่งตรงไปนู่น ส่งไปนู่นนะครับ เห็นสายไหม สายไฟมันจะส่งไปนู่นน่ะ 500 เมตรนะครับ ไกลไปจนถึงบ้านหลังนู้นนะครับ ตัวนี้ก็ โซลาร์เซลล์จะอยู่ที่นี่ MPPT เขาซ่อมได้จริงอ่ะ นี่นะครับ แล้วก็เอาสายโซลาร์เซลล์มาต่อ แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดู boost กันนะครับ ว่า boost แม่งแรงแค่ไหนนะ boost 30A ซึ่งปกติต่อนะครับ เปิดคอมแล้วก็ วัตต์ที่ใช้อยู่จะประมาณนี้นะ นี่เราก็ต่อไปนี่นะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวดูไกลขนาดไหน นู่นครับ ไปนู่นเลย นี่ครับ สายขึ้นไปบนต้นไม้นู่นนะครับ แล้วก็นู่นอยู่ที่นู่นนะครับ ส่งไกลมาก